อันนี้คือเนื้อขนมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความนุ่มก่อน ด้านหน้าขนมเขาก็จะมีความกรอบนะคะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวดูด้านในกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยจะพาทุกคนไปทำนี่เลยแชแดนอันนี้ก็คือถ้าทุกคนเนี่ยมองจากสีภายนอกเขาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นเค้กช็อกโกแลตหรือเปล่า แต่เปล่าเลยค่ะ มันคือเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ อ่ะและก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน ถ้าทุกคนได้อบขนมนะกลิ่นฟุ้งเลยค่ะ ฟุ้งไปทั่วบ้านเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หอมค่ะ <laughs> ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ จะมีแป้งเค้กสองร้อยกรัม ผงโกโก้สามสิบกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยหกสิบกรัม กล้วยหอมสุกสองร้อยห้าสิบกรัม น้ำมันวันนี้จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะหนึ่งถ้วยตวง เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา ไข่ไก่สามฟอง วันนี้จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์ค่ะ เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงฟูหนึ่งช้อนชากับอีกหนึ่งส่วนสองช้อนชา และมะนาวหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบดกล้วยกันเลยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้กล้วยที่เขางอมๆเลยค่ะ จนเปลือกเขาเนี่ยเป็นสีดำเลยนะทุกคน เขาจะหอมแล้วก็หวานอร่อยค่ะ แล้วก็จะบดให้ละเอียดเลย พอเราบดจนละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วเราก็พักในส่วนนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการตอกไข่ใส่ โถผสมของเราเลย ให้ใช้เป็นไข่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ทำการใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ตีเลย พอน้ำตาลทรายส่วนแรกเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่ในส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตีจนกว่าน้ำตาลกับเกลือจะละลายค่ะ พอเราตีจนน้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้วนะคะ เราจะทำการร่อนของแห้งที่เหลือใส่ลงไปค่ะ ก็จะมีเป็นแป้งเค้กนะคะ ผงโกโก้ค่ะ เนื่องจากเมื่อกี้นี้นะคะจอยถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยเรากล้องเขาตัดไปนะ ก็คือตอนนี้เนี่ยจะได้ใส่ของแห้งไปจนครบแล้วนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงโกโก้ ผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ เวลาเราตีเนี่ยเขาจะได้ไม่ฟุ้งขึ้นมานะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่ห้ามใช้น้ำมันพืชเด็ดขาดเลยนะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ ก็คือกล้วยนั่นเองนะที่เราได้ทำการบดเอาไว้นะคะ กล้วยเนี่ยใครจะใส่ ถึงสามร้อยกรัมเลยก็ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตีส่วนผสมให้เขาเข้ากันเลยค่ะ พอตีจนเขาเนี่ยเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ปาดปากโถนิดนึงนะ แล้วเราก็จะตีให้เขาเข้ากันอีกเล็กน้อยนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้เนื้อเค้กแล้ว เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ วันนี้นะคะจอยจะอบขนมใส่ถ้วยจีบค่ะจอยใช้เบอร์สามสองหนึ่งเก้านะคะ เพราะว่าถ้วยจีบของจอยเบอร์นี้เนี่ยเหลือเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเหลือเยอะจากคลิปที่จอยทำขนมปุยฝ้ายนะคะ ก็เลยยังจะต้องใช้ถ้วยจีบอยู่นะ หรือว่าถ้าใครมีเป็นถ้วยปลาเนโทนหรือว่าอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหยอดลงพิมพ์เลย วันนี้เนี่ยจอยเตรียมไว้ยี่สิบพิมพ์นะคะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนาะ สูตรนี้นะคะจอยทำได้สิบเจ็ดถ้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเค้กของเราเนี่ยไปอบในเตาอบเลยค่ะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเอาเข้าอบนะคะ ให้ทำการวอร์มเตาอบก่อนนะคะ ใช้เท่าไหร่ก็วอร์มเท่านั้นได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะจอยก็เอาเค้กเนี่ยใส่เข้าไปในเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ ใช้ไฟบนล่างเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ สูตรนี้เนี่ยใครจะพักแป้งหรือว่าไม่พักก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนขนมสุกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อขนมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้คือเนื้อขนมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความนุ่มก่อน ด้านหน้าขนมเขาก็จะมีความกรอบนะคะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวดูด้านในกันเลย อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมกันเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก คือหน้าขนมเขามีความกรอบแล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยเขาจะมีความนุ่มนะคะ รสชาติคือหวานกำลังดีเลยนะ แล้วก็เอ่อมีกลิ่นอายของช็อกโกแลตเนี่ยเบาๆด้วยนะ อืม อยากกินกับนมจืดเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคน ดูเนื้อเขา เค้กกล้วยหอมสูตรนี้นะคะ จะได้ปรับเปลี่ยนจากสูตรเดิมที่ไปเอาไปนึ่งนะ ก็คือปรับสูตรนิดหน่อยนั่นแหละค่ะ อือหือ เนื้อนุ่มฟูมากๆทุกคน ใครจะโรยเม็ดเขาเรียกว่าอะไร ใครจะโรยช็อกโกแลตชิพด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือใครอยากจะใส่พวกธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยลงไปด้วยก็ได้เช่นกันนะ ถ้าใครชอบนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะจะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากพลาดชมเมนูใหม่ๆจากจอยเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ